คำอธิษฐานประจำวัน สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาข้าพงหลายพึ่งพระองค์ตั้งแต่กำเนิดพระองค์ทรงเป็นผู้นำของข้าพงหลายมาจากครรภ์มารดาและทรงเป็นผู้อุปถัมภ์ข้าพงหลายตลอดวันคืนเพื่อให้ทุกๆสิ่งนั้นเป็นไปตามพระประสงค์ของพระองค์ โดยพระคุณความรักและพระเมตตาของพระองค์ข่าวประเสริฐจึงได้เข้ามาเผยแพร่บนผืนแผ่นดินไทยเพื่อพี่น้องคนไทยทั้งประเทศจะได้รู้ว่าพระเยซูทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้าและสัมผัสถึงฤทธิเดชและการอัศจรรย์ของพระองค์พระเจ้าทรงใหญ่ยิ่งนักสรรเสริญพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้าริมฝีปากของข้าพงหลายจะโห่ร้องด้วยความชื่นบานเมื่อข้าพงหลายร้องเพลงสรรเสริญพระองค์ขอบคุณพระเจ้าที่ทรงสอนให้ข้าพงหลายนมัสการพระองค์ด้วยจิตวิญญาณและความจริง ขอบคุณพระองค์ที่ทรงช่วยข้าพงหลายได้เรียนรู้ถึงกฎเกณฑ์ของพระองค์ท่ามกลางอุปสรรคและปัญหาที่ต้องเผชิญอยู่ในแต่ละวันพระบิดาเจ้าข้าโอ้ข้าแต่พระเจ้าข้าพงหลายขอยอมรับว่ายังมีความบกพร่องในฝ่ายวิญญาณยังมีใจที่ดื้อรั้นดื้อดึงไม่เชื่อฟังพระดำรัสสั่งสอนและถ้อยคำตักเตือนที่ออกมาจากพระโอษฐ์ของพระองค์ จึงมีเหตุให้ต้องตกจากระดับอันควรและยกอวัยวะไปใช้ในทางการธรรมก่อคดีบาปที่น่าละอายต่อเบื้องพระพักตร์ของพระองค์วันแล้ววันเล่า ข้าแต่พระเจ้าในวันนี้ข้าพงหลายมีใจที่สำนึกผิดจึงขอถ่อมใจลงสารภาพความผิดบาปทั้งสิ้นที่ได้ล่วงละเมิดและความบาปทั้งพวงที่บ่มเก็บไว้ในใจมาช้านานข้าแต่พระเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดเมตตายกโทษให้อภัย และขอฤทธิพระฤทธิ์ขององค์พระเยซูคริสต์ชำระล้างจิตใจภายในของข้าพงหลายให้กลับมาสะอาดบริสุทธิ์เพื่อรับการบรรจุพระธรรมของพระองค์ไว้ในใจด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าแต่พระเจ้าเป็นจริงตามที่พระคำของพระองค์ทรงตรัสไว้การงานของแต่ละคนก็จะได้ปรากฏให้เห็นเพราะวันเวลาจะให้เห็นได้ชัดเจนเพราะว่าจะเห็นชัดด้วยไฟไฟนั้นจะพิสูจน์ให้เห็นการงานของแต่ละคนว่าเป็นอย่างไรโอ้ข้าแต่พระเจ้าก่อนสิ่งอื่นใดในวันนี้ขอพระองค์ทรงเจิมข้าพงหลายด้วยไฟขององค์พระวิญญาณบริสุทธิ์เพื่อช่วยคริสเตียนไทยทุกๆคนมีความกระตือรือร้นในการปฏิบัติรับใช้พระองค์ตามของประทานของแต่ละคน และขอให้การงานของทุกๆคนนั้นเป็นที่พอพระทัยของพระองค์ข้าแต่พระเจ้าหากท่ามกลางข้าพงหลายมีกิจการงานของมารซาตานเข้ามาแอบแฝงเพื่อขัดขวางพระราชกิจของพระองค์ขอพระองค์ทรงเปิดเผยให้เห็นอย่างชัดเจนและขอทรงขนาบทำลายกิจการงานเหล่านั้นให้สิ้นด้วยเถิดเพื่อในท่ามกลางคนงานของพระเจ้าและในการขับเคลื่อนงานพันธกิจของพระเยซูคริสต์จะไม่มีผู้หนึ่งผู้ใดพลาดท่าเสียทีต่อยุทธบายของพญามารพระบิดาเจ้าข้า ข้าพงหลายจึงอธิษฐานกราบทูลขอต่อพระองค์ขอให้ทุกๆสิ่งเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ขอบคุณพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน